สวัสดีครับผม จะสั่นหน่อยนะครับไม่ได้เอา ขากล้องมาโอ้ลงลึกมากเลยครับเนี่ย เห็นแต่ใน YouTube ครับวันนี้มาดูด้วยตัวเองเลยครับ โอ้ยังไหวอยู่เนี่ย แต่มีคันไหนไม่ไหวเนี่ยผมว่านู่นเลย
ไอ้คันนี้เลย
คันนี้บอก โอ
ใส่
้
ได้ใส่สามตักใส่สี่ตักขึ้นไม่ไหวเหรอ
ดีนะยังมีทางนู้นยังไม่ตัดครับ ถ้าไม่ไหวก็ถอยลงตรงไปก่อน
มันไม่ได้ตรงเด้มันช่วงหักศอกอะ ป่ายางเมียนปากกาวะไม่
ว่า
ตอนนี้ไว้หมดพลัง
เนี่ย มันสโลปอยู่เลยหรือสโลป
ตี
มาสโลปเลยสโลปเลย
หยุดอย่างเดียว
โอ้โห รถแรงอยู่ข้างรถไม่แรงอยู่ข้างบนครับ รถแรงอยู่ข้างล่าง ว่างๆครับเนี่ยวันนี้สงสัยจะไปกระสังต่อครับออกจากนี้ ไปหาทีมงาน อะไรนะโทรหนึ่งนะครับ
เธอกระสัง
นะ
เธอกระสัง
ไปหาถ่ายคลิป
ยับเต้า
ฮะ
เดี๋ยวยับเต้า
แบบ นี่ครับ
ฮะ
FC อยากเห็นเนี่ยมาถ่ายให้เต็มๆแล้วครับวันนี้ หลังจาก ห่างหายไปนานครับไม่ค่อยได้มาเพราะว่าก็ติดธุระเหมือนกันนะครับ เพิ่งวันนี้เลยว่างวันหนึ่ง
กิติ้งกี่ทำไมหรือไม่ประตู
บาท มาแล้วครับ โอ้ มาปุ๊บก็มีเสียงเลยครับ ก็ว่าห้ามเข้าใกล้นะครับเข้าใกล้ไม่ได้ โอ้รถไม่ล้างกระจกเลยนะครับหัวหน้าโจ้ยนี่ ใช่ด้วยหัวหน้าโจ้ยด้วย ฝนตกก็ยังวิ่งได้ครับ เอาไม่ไหวครับ ไปแล้วโอ้ติดคิวกันบานเลยครับ จะไปไหนอีกแล้ว มันน่าช่วยหน่อย ชบมาไง ชบมาไง พอกี่ถือ ปุกกี้ทำไม
ก็เลยกินก็เลย
นี่ครับ ปุกกี้ที่พอระบายจริง
เจือตู้
นี่ครับฝนก็ยังทำงานได้นะครับ เพราะว่า
นาเลย
ฮะ
จบคะแนนเปียกนาน
อ๋อ ก็เลย
อันนี้มันก็งบขนาดนั้นเหรอ
อ๋อ นะครับว่าขุดข้างหนึ่งครับ สงสัยจะเป็นสองชั้นมั้งครับ
ไปงบเทศบาล
รองบเทศบาลมาอีกก็จะขุดหมดครับ สโลปก็ไม่มีนะครับนี่ โอ้ขุดดินอย่างเดียวสบายเลยครับหวานหมูเลยคราวนี้
รวมไป10 300,000
โอ้เบ็ดเสร็จ300,000เลยนะครับเนี่ย คือว่าของสอแสบขุดอยู่ครับ 80,000 ลดไปมาเหลือ 60,000ครับ
อะไร
10 วัน 60,000อ๋อสายตะกูนี่ หัวหน้าโจ้ยบอกว่ามีอยู่สายตะกูอีกครับ โอ้ไม่เห็นอะไรเลยครับ <laughs> เห็นแต่กระจก ใส่กีตาร์ครับนี่หัวหน้าโจ้ยใส่กีตาร์ครับ 4-5 ตักครับ วันนี้จะไปให้ได้เยอะที่สุดครับวันนี้ว่างทั้งวัน จะย้อนแสงหน่อยครับ นี่ครับ
จำเอง ตุดเตียวหินคลุกวิ่งเอ้ยรถเกรดจอดหน่วยจำเออ
<laughs> สมัยเคยบอรถเกรดมัวเลยใจจะดิ่งโฮม
หน่วย
มุนโจล บริษัทเนาะ
ไอ้เท้ากำ
แต่ว่าได้เลย18แล้วเนี่ยเกือบจะ18แล้วเดี๋ยวเพิ่งจะกลับ
รถมูปีหันซ้ายเนาะ ใส่ตะกูนี่จีกรานี่ใส่ก้าวนี่
ฮะ
เอ๊ะใส่ตะกูนี่ใส่ก้าวนี่
รุยนี้
น่าจะรู้อยู่ វានឹងចេញចាំមើលវាខិនអាសគ្រូហនោះ
อืม
សគ្រូវាមានលោកខ្លង
อืม
លោកខ្លងក្នុងជីកក្នុងលង
อืม
ជីកស្រះក្នុងលង
โอ้งานยาวเลยครับหัวหน้าโจย
ទេមិនដេញ กินโอ้ยอ่ะอานาปนอย
อืม
โอ้ยตรงนี้เธอ เองทำไมเต็มมวย
ใจไหมครู
เหนื่อย
อืม
สันนีสมัยตู้บานเลย ก็ผู้จัดการเคสนี่ยายตนุยซันนี่เลย
อืม โอ้ บุงกี้ใหญ่เนี่ยมันได้เปรียบอย่างนี้แหละครับตักแวบเดียวเต็ม ก็ใกล้จะจบแล้วละครับงานนี้ เดี๋ยวจะลงไปข้างล่างครับจะดูภาพเต็มๆหน่อย ดอกลม โอ้จะย้อนแสงหน่อยครับ โอ้ลั่นเลย ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ